สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ชั่วโมงนี้พบกับคุณครูในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มาตรฐานตัวชี้วัดท 1.1 ป 1/1 อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆ ท 1.1 ป 1/2 บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่าน ท 2.1 ป 1/1 คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อ่านสะกดคำและอ่านเป็นคำที่ประสมสระเอะได้ถูกต้อง 2. เขียนสะกดคำที่ประสมสระเอะได้ถูกต้อง สระเอะเป็นสระเสียงสั้น สระเอะประกอบด้วยสระเอและสระอและสระอะ เอ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น อ และอะ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น กิจกรรมพัฒนาความรู้ อ่านแจกลูกสะกดคำสระเอะ เกอะ มาจากกอไก่ ประสมกับสระเอะ อ่านว่า กอ เอะ เกอะ เจอะ มาจากจอจาน ประสมกับสระเอะ อ่านว่า จอ เอะ เจอะ เดอะ มาจากดอเด็ก ประสมกับสระเอะ อ่านว่า ดอ เอะ เดอะ เตอะ มาจากตอเต่า ประสมกับสระเอะ อ่านว่า ตอ เอะ เตอะ เบอะ มาจากบอใบไม้ ประสมกับสระเอะ อ่านว่า บอ เอะ เบอะ เปอะ มาจากปอปา ประสมกับสระเอะ อ่านว่า ปอ เอะ เปอะ เอะ มาจากออ่าง ประสมกับสระเอะ อ่านว่า อ เอะ เอะ เขอะ มาจากขอไข่ ประสมกับสระเอะ อ่านว่า ขอ เอะ เขอะ เฉอะ มาจากฉอฉิ่ง ประสมกับสระเอะ อ่านว่า ฉอ เอะ เฉอะ เถอะ มาจากถอถุง ประสมกับสระเอะ อ่านว่า ถอ เอะ เถอะ เผอะ มาจากผอผึ้ง ประสมกับสระเอะ อ่านว่า ผอ เอะ เผอะ เฟอะ มาจากฝอฝา ประสมกับสระเอะ อ่านว่า ฝอ เอะ เฟอะ เสอะ มาจากสอเสือ ประสมกับสระเอะ อ่านว่า สอ เอะ เสอะ เหอะ มาจากหอหีบ ประสมกับสระเอะ อ่านว่า หอ เอะ เหอะ เงอะ มาจากงองู ประสมกับสระเอะ อ่านว่า งอ เอะ เงอะ เยอะ มาจากยอยักษ์ ประสมกับสระเอะ อ่านว่า ยอ เอะ เยอะ เนอะ มาจากนอหนู ประสมกับสระเอะ อ่านว่า นอ เอะ เนอะ เรอะ มาจากรอเรือ ประสมกับสระเอะ อ่านว่า รอ เอะ เรอะ เมอะ มาจากมอม้า ประสมกับสระเอะ อ่านว่า มอ เอะ เมอะ เลอะ มาจากลอลิง ประสมกับสระเอะ อ่านว่า ลอ เอะ เลอะ เพอะ มาจากพอพาน ประสมกับสระเอะ อ่านว่า พอ เอะ เพอะ เคอะ มาจากคอควาย ประสมกับสระเอะ อ่านว่า คอ เอะ เคอะ เฟอะ มาจากฟอฟัน ประสมกับสระเอะ อ่านว่า ฟอ เอะ เฟอะ เทอะ มาจากทอทหาร ประสมกับสระเอะ อ่านว่า ทอ เอะ เทอะ เทอะ มาจากธอธง ประสมกับสระเอะ อ่านว่า ทอ เอะ เทอะ เซอะมาจากซอโซ่ ประสมกับสระเอะอ่านว่า ซอ เอะเซอะ เชอะมาจากชอช้าง ประสมกับสระเอะอ่านว่า ชอ เอะเชอะ กิจกรรมพัฒนาความรู้ รู้จักความหมายของคำสระเอะ เจอ คือการพบ พบเห็น เห็น ประสบ สบ ประจวบ เช่น เจอกันบ่อยๆ เตอะ คือการมาก เป็นปึก ใช้คู่กับคำว่าหนา เช่น หนาเตอะ เทอะ คือการไม่ได้รูปได้ทรง มักใช้แก่ลักษณะที่อ้วนหรือหนา เช่น อ้วนเทอะทะ หนาเทอะทะ เบอะ คือเหวอะหวะ เป็นแผลกว้างและลึกมาก หลาย เยอะ เช่น กินเหลือเบอะ ตัวอ้วนเบอะ เยอะ คือมากมาย เต็มไปหมด ดาษดื่น เช่น คนเยอะ ซื้อผลไม้มาเยอะแยะ กิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจ ฉันมีชื่อว่าอะไร ข้อ 1 กอไก่ เคอะ ขอไข่ เจอะ คอควาย เตอะ ข้อ 1 ตอบข้อขอไข่ เจอะ ข้อ 2 กอไก่ เคอะ ขอไข่ เจอะ คอควาย เตอะ ข้อ 2 ตอบข้อคอควาย เตอะ ข้อ 3 กอไก่เทอะ ขอไข่เบอะ คอควายเยอะ ข้อ 3 ตอบข้อกอไก่ เทอะ ข้อ 4 กอไก่เทอะ ขอไข่เบอะ คอควายเยอะ ข้อ 4 ตอบข้อขอไข่ เบอะ ข้อ 5 กอไก่เทอะ ขอไข่เบอะ คอควายเยอะ ข้อ 5 ตอบข้อคอควาย เยอะ ค่ะสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูก็ต้องขอชมเชยนะคะสำหรับนักเรียนที่มีความตั้งใจในการฝึกอ่านคำสระเอะและขอปรบมือให้กับนักเรียนคนเก่งที่สามารถตอบคำถามได้ถูกต้องครบถ้วนทุกข้อ ในชั่วโมงนี้คุณครูฝากให้นักเรียนหมั่นฝึกฝนในการอ่านบ่อยๆนะคะ เพื่อผลการเรียนที่ดี แล้วก็จะได้อ่านเก่งอ่านคล่อง แล้วก็สำหรับชั่วโมงนี้คุณครูขอฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ